จากทรัพยากรธรรมชาติแหล่งธรณีวิทยาสำคัญระดับนานาชาติกับประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ทรงคุณค่าสู่การเป็นพื้นที่สำคัญจีโอพาร์คโลกของยูเนสโกที่นี่โคราชจีโอพาร์ค โดยสถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหินและทรัพยากรธรณีภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาดำเนินงานศึกษาวิจัยกว่า ยี่สิบ ปีมีการศึกษาวิจัยตีพิมพ์ผลงานวิจัยระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่องโดยพบฟอสซิลไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่ของโลกฟอสซิลไม้กลายเป็นหินและฟอสซิลสัตว์ร่วมยุคจำพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่สูญพันธุ์ไปแล้วจำนวนมากโดยเฉพาะซากช้างดึกดำบรรพ์พบถึง สิบ สกุลจาก ห้าสิบห้า สกุลทั่วโลก จากความสำคัญดังกล่าวจังหวัดนครราชสีมาสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครราชสีมากรมทรัพยากรธรณีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำแนวคิดโปรแกรมจีโอพาร์คโลกของยูเนสโกเข้ามาดำเนินการขับเคลื่อนในพื้นที่โดยเล็งเห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากความสำเร็จของประเทศสมาชิกจีโอพาร์คโลกของยูเนสโกจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แห่งใน สี่สิบหก ประเทศจากทั่วโลกข้อมูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจังหวัดนครราชสีมาได้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนอุทยานธรณีโคราชในพื้นที่ ห้า อำเภอและดำเนินการจัดตั้งโคราชจีโอพาร์คให้เป็นจีโอพาร์คระดับจังหวัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และขับเคลื่อนงานตามแนวทางอุทยานธรณีโคราชจนได้รับการประเมินเป็นอุทยานธรณีระดับประเทศเพื่อดำเนินงานขับเคลื่อนเข้าสู่จีโอพาร์คโลกของยูเนสโกให้ได้ โคราชจีโอพาร์คได้เชื่อมโยงและส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกับโปรแกรมการอนุรักษ์ของยูเนสโกอีกสองโปรแกรมได้แก่มรดกโลกกลุ่มดงพญาเย็นเขาใหญ่และพื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราชโดยความร่วมมือด้านการวิจัยเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพด้านการศึกษาเช่นค่ายเยาวชนโคราชจีโอพาร์คในดินแดนมรดกโลกกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่พื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราชรวมถึงเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวทั้งสามโปรแกรมและเป็นเครื่องมือในการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมในพื้นที่โปรแกรมการอนุรักษ์ของยูเนสโกที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดนครราชสีมาได้มีการจัดตั้งโคราชจีโอพาร์ค ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และหลังจากนั้นมีการพัฒนาต่อมาในพื้นที่ ห้า อำเภอ โดยจะดำเนินการพัฒนาเป็นอุทยานธรณีโลกเหมือนจังหวัดสตูล โดยหลักการของยูเนสโกต้องการที่จะก่อให้เกิดการอนุรักษ์บรรพชีวินและธรณีวิทยาให้ยั่งยืน โดยชุมชนต้องมีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาดูแล และต่อไปจะได้พัฒนาในด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน มีการท่องเที่ยวในเชิงธรณีวิทยา ในเชิงวัฒนธรรม ผสมผสานการนำซอฟต์พาวเวอร์มาบวกกับธรณีวิทยาและมีการจ้างงาน มีอาชีพ มีรายได้ ลดความเหลื่อมล้ำ นำการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น เชื่อมั่นว่าแนวทางนี้จะสามารถเป็นประโยชน์กับคนโคราช ซึ่งจะนำพาการยกระดับคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ ชุมชนให้มีความยั่งยืนในทุกมิติตามแนวทางนโยบายของรัฐบาลคือมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนสืบไป
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครราชสีมาได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนภารกิจตามแนวทางจีโอพาร์คโลกอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับการประเมินเป็นจีโอพาร์คโลกให้มีประสิทธิภาพตรงกับเป้าหมายการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี สิบเจ็ด
สำหรับในด้านการสนับสนุนเนี่ยทางจังหวัดนครราชสีมาได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ โดยเฉพาะท่านผู้ว่าท่านก็กำหนดเป็นนโยบายในระยะยาวนะครับในการพัฒนาโคราช แล้วก็เน้นในเรื่องของการอนุรักษ์ ท่านก็ได้สนับสนุนงบประมาณนะครับในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ในการสร้างการมีส่วนร่วมกับชุมชนนะครับอบรมพี่น้องประชาชนให้มีรายได้ โดยตระหนักถึงโคราชจีโอพาร์คเราในแต่ในห้าอำเภอนี้ว่าเรามีอะไรดี แล้วก็จะตอบสนองให้กับเยาวชนอย่างไรที่มีจิตใจอนุรักษ์ ดังนั้นในที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าในการขับเคลื่อนต่างๆเนี่ยนะครับ เราช่วยกันเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน ตลอดจนภาคราชการภาคประชาชน ภาคการเมืองต่างๆนะครับช่วยสนับสนุนในการขับเคลื่อนในครั้งนี้ ผมเชื่อมั่นว่า ความสำเร็จตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่มันเป็นของทุกๆคนในจังหวัดนครราชสีมา เป็นความภาคภูมิใจ เป็นเกียรติยศของคนโคราช ถ้าหากโคราชจีโอพาร์คของเรานะครับได้รับประกาศเป็น อุทยานธรณีโลกจากองค์การยูเนสโก ผมเชื่อมั่นว่า ตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นความภาคภูมิใจของคนโคราชเราอย่างแท้จริง และเชื่อมั่นว่าโคราชจีโอพาร์คก็จะอยู่กับคนโคราชตลอดไปครับ
จากการลงพื้นที่ประเมินของจีโอพาร์คโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยผู้ประเมินจากองค์การยูเนสโกได้มอบหมายให้นางมารีลูอิสเฟรย์ผู้ประเมินอาวุโสจากสหพันธรัฐเยอรมนีและนางซาร่าแกมเบิลผู้ประเมินจากประเทศแคนาดาเดินทางมาประเมินเพื่อรวบรวมข้อมูลและหลักฐานประกอบการรับรองอุทยานธรณีโคราชเพื่อการรับรองให้เป็นอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกระหว่างวันที่ ยี่สิบ สองถึงยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะมีการจัดประชุมเสนอต่อสภาอุทยานธรณีโลกในงานเครือข่ายอุทยานธรณีโลกภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกครั้งที่ เจ็ด ที่จะจัดขึ้นที่อุทยานธรณีโลกสตูลในวันที่ สี่ถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยโคราชจีโอพาร์คได้แสดงหลักฐานเชิงประจักษ์ชี้ให้เห็นการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยการประเมินในครั้งนี้จะต้องแสดงหลักฐานมรดกทางธรณีวิทยาที่มีคุณค่าระดับนานาชาติ โครงสร้างการขับเคลื่อนองค์กร และแนวทางการบริหารจัดการที่ยั่งยืน การสร้างการรับรู้ การตื่นตัวของประชาชนในพื้นที่ และกิจกรรมการสร้างเครือข่ายอุทยานธรณีและชุมชนอื่นๆ
ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดจะสำเร็จลุล่วงไปได้ ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามแนวทางของยูเนสโกต่อไป
โดยทั้งหมดนี้จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมทรัพยากรธรณี หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และชุมชนในพื้นที่โคราชจีโอพาร์ค ที่จะยังคงมุ่งมั่น โดยเน้นตามคุณค่าและความสำคัญ ผลลัพธ์สุดท้ายที่สำคัญยิ่งยวดของการทำจีโอพาร์ค นั่นก็คือประชาชนในพื้นที่ต้องได้รับประโยชน์จากการทำจีโอพาร์ค ที่ผ่านมาเชิงประจักษ์ และผลสัมฤทธิ์จากการทำงานสนับสนุนของหน่วยงานต่างๆ ที่ผ่านมาเพื่อเป้าหมายขององค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ในการแสดงผลความสำเร็จของเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อ มุ่งหวังจะช่วยแก้ปัญหาที่โลกกำลังเผชิญอยู่ เช่นความยากจน ความไม่เท่าเทียม ภาวะโลกร้อน และสันติสุข เพื่อเสริมแนวคิด ไม่เป็นการทิ้งใครไว้ข้างหลัง คาดว่าจะทำสำเร็จได้ภายในปี สองพันสามสิบ